สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บคนเดิมนะคะ ใน EP ที่ 59 นะคะ คุณลูกค้า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปชมตัวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้รายการที่ 1 นะคะ รอบอก 42 44 ความยาวอยู่ที่ 27 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ตรงนี้ด้านข้างมีกระเป๋าใช้งานได้จริงนะคะ แขนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้า แต่ว่าตรงคอนะคะ แล้วก็ตรงคอนะจะมีเป็นแบบเหมือนเป็นลวดนะ ช่วยปรับทรงของคอนะคะ ตรงนี้นะคะเขาอยู่ข้างในคอตรงนี้นะ คุณลูกค้านะ จะได้ปรับทรงของคอนะคะ ตัวนี้รอบอก 42 44 ความยาว 27 เป็นผ้าคอตตอนค่ะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 1 นะคะ ตัวนี้รายการที่ 1 ค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 รอบอกอยู่ที่ 46 48 ค่ะ ความยาว 28 รอบอก 46 48 ยาว 28 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะตำหนิน้องจะมีอยู่ในคอนะคะ แต่ว่าจะอยู่ด้านในนะคุณลูกค้ามีรอยเปื้อนนะคะ มีรอยเปื้อนตรงคอเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึง มีรอยเปื้อนตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าแต่ว่าอยู่ด้านในนะพอพับออกมาแล้วมองไม่เห็นนะคะ ขอคุณลูกค้าที่รับได้นะ ตัวนี้รอบอกนะคะ 46 48 ยาว 28 ผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ใครรับตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 ค่ะ ผ้าไม่หนานะใส่สบาย ตัวต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 3 ค่ะ ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ XL นะคะ เป็นผ้าลีนินค่ะ คุณลูกค้ารอบอก 52 54 ความยาวอยู่ที่ 31 เป็นผ้าลินินนะคะนะใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยนะคะ รายการที่ 3 นะแล้วตัวนี้จะอยู่ที่ 80 บาทนะคุณลูกค้ารายการละ 80 นะคะ เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเป็นรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 นะคะ รอบอก 42 44 ความยาว 26 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ไซส์ตามเสื้อค่ะ ไซส์ตามเสื้อเขาระบุไว้ว่าไซส์ 40 นะ แต่ว่าวัดดูแล้วจากหน้าผ้าได้ 42 44 เลยนะคะ เนี่ยแขนจะเป็นแบบนี้ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 4 ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 ตัวนี้ผ้ายืดนะสำหรับสาวอวบมากนะคะ แล้วก็มีปักในเนื้อผ้าแบบนี้นะคะ สีเขาจะออกเป็นสีเขียวอมฟ้านะเขียวฟ้าฟ้านิดนึงนะคะ รอบอก 58 60 ค่ะ ความยาว 30 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 ค่ะ ตัวต่อไปรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 ตัวนี้ขออนุญาตปล่อยอยู่ที่ 80 บาท ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ L ค่ะไซส์ L นะคะ รอบอก 40 42 ความยาว 26 เป็นผ้าเลยอนผสมโพลีนะคะ ด้านหน้านะ กระดุมแต่ละเม็ดเขาไม่เหมือนกันนะ คุณลูกค้ามีความเก๋ที่แตกต่างกันนะ แล้วก็เสื้อเนี่ยน่ารักมากเลยนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ประมาณแบบเป็นเสื้อคลุมนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็แขนนะ สวยนะคะ ตัวนี้สวย เดี๋ยวให้ดูลายใกล้ๆ ตัวนี้เป็นดอกไม้ ตรงนี้เป็นผ้าแบบ คือตัวจริงสวยมากนะคุณลูกค้า ใครที่ชอบตัวนี้นะ รอบอก 40 42 ยาว 26 เป็นเลยอนผสมโพลีนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 6 นะคะเอาไป 80 บาทค่ะ ตัวต่อไปค่ะ รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 ตัวนี้รายการละ 50 รอบอก 52 54 ความยาว 29 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ แขนน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าระบายเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ เป็นตะข่ายนะ เป็นผ้าตะข่ายอย่างนี้นะคะ ก็ด้านหลังนะ อย่างนี้นะ สามารถปรับได้นะ คุณลูกค้า ตรงนี้มันจะรูดด้านหลังได้นะคะนี่ เรียกว่าอะไรอะ่ะ เนี่ย รูดได้เนี่ย น้องเขาจะรูดได้ ปรับได้นะคะ ถ้าตัวใหญ่เกินคุณลูกค้าก็ปรับไซส์เข้าไปได้นะ ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ด้านหน้าเนาะ50 52 นะคะ คือรอบอกค่ะ ความยาว 29 เป็นผ้าคอตตอน ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 7 มาได้เลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ รายการที่ 8 นะคะ รายการละ 50 บาท ตัวนี้สำหรับสาวอวบน้อยนะคะ ตัวไซส์ประมาณเท่าๆนาวนี้ใส่ได้นะคะ รอบอก 38 40 ค่ะ ความยาว 24 นะคะ ค่าผ้าเขาจะเป็นผ้าเด้งๆนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้ แขนน้องจะประมาณ 5 ส่วนนะคะ ประมาณ 5 ส่วน ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 8 มาได้เลยค่ะ รายการที่ 8 นะคะ ตัวต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 ตัวนี้จะเป็นเสื้อคลุมนะคะ คุณลูกค้า รายการละ 50 บาทนะ ตัวนี้นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 42 44 ความยาว 36 เป็นผ้าโพลี เดี๋ยวนาขออนุญาตใส่ให้ดูนิดนึงนะคะ อันนี้เขาจะเป็นเสื้อคลุมนะคะ คุณลูกค้า เสื้อคลุมนะ ใครที่ชอบตัวนี้เอาไปเลย 50 บาทนะคะ 50 บาท เอาไว้ใส่คลุมเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายให้ดู เนี่ย สูง 164 ก็จะใส่ออกมาประมาณนี้นะคะ เท่าๆนาวนะ ตัวนี้นะคะ 50 บาทถูกและคุ้มมากเลยนะคุณลูกค้า ใครที่ชอบตัวนี้ก็ F มาได้นะ เป็นรายการที่ 9 นะคะ ตัวนี้เป็นรายการที่ 9 มีแค่ 9 ตัวเองเหรอ อ๋อ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปอยู่ไหนเนี่ย เราหาไม่เจอละ เมื่อกี้เรายังเอามาถ่ายรูปอยู่เลยค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าสักครู่นะ ขออนุญาตหาเสื้อก่อนอยู่ใส่เนาะ สีแดงข่อย ตัวที่ 9 แล้วก็อ๋อ เสื้อน้อง ตกค่ะคุณลูกค้า น้องตก น้องตก เจอน้องแล้ว รายการต่อไปรายการที่10คือรายการสุดท้ายของวันนี้นะ รายการที่10นะคะตรงนี้ผ้าเป็นผ้าเด้งๆอย่างนี้เลยนะรอบอกอยู่ที่50 52ความยาว32เป็นผ้าเลยอนค่ะด้านล่างเป็นแบบนี้นะคะแขนนะคะแขนเป็นแบบนี้นะคะแขนผ้าเด้งผ้ายืดนะคุณลูกค้านะ52 50 52ใส่ได้นะตัวนี้สวย ผ้านิ่มมากเลยนะโอ้ยหลุด ด้วยความลื่นนิ่มของผ้าเขานะคะหลุดเลยใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่10นะรายการที่10นะคะสวยมากตัวนี้50บาทนะคุณลูกค้า50บาทนะตัวที่เราใส่ก็สวยนะซูชูเสื้อคลุมตัวนี้นะคะเนาะแล้วก็ ในคลิปที่59นะก็จะมีประมาณนี้นะทั้งหมด10ตัวนะคะเดี๋ยวนาวจะขออนุญาตวนตัวเก่าในคลิปเดิมๆคลิปเก่าๆที่ยังไม่ออกให้คุณลูกค้าได้ชมกันเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวแรกเลยแล้วกันตัวนี้ก็สวยมากเลยนะตั้งแต่ EP ที่24คุณลูกค้ายังไม่มีใครเอาไปเลยตัวนี้เนี่ย รอบอก42 44ความยาว24ค่ะความยาว24นะคะใครรับตัวนี้พิมพ์ N33 น้องมีชื่อนะคะตัวนี้ N33 ตัวต่อไปค่ะตัวต่อไปรายการละ50บาทนะเมื่อสักครู่นี้ตัวต่อไปค่ะตัวนี้รอบอกอยู่ที่46 48ค่ะความยาว27เป็นผ้าโพลีด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้น้องเขาจะออกเป็นสีครีมๆนะคะโทนเรียบร้อยนะคุณลูกค้านะใครที่รับตัวนี้พิมพ์มาได้เลย297นะคะตัวนี้297ต่อไปเป็นเสื้อขาวค่ะคุณลูกค้าตัวนี้มาจาก EP ที่6เลยนะตัวที่11นะคุณลูกค้าตัวนี้มาจาก EP ที่6เลยตัวนี้สวยนะสวยนะคะ สวยมากแต่ยังไม่เจอเจ้าของนะรอบอก42 44ยาว24ค่ะรอบอก42 44ยาว24เป็น EP ที่6ค่ะใครที่รับตัวนี้พิมพ์มาได้เลย69 69นะคะ69นะตัวนี้69นะ ตัวต่อไปค่ะตัวต่อไป ตัวที่ยังไม่มีเจ้าของค่ะรอบอก42 44ค่ะความยาว29เป็นผ้าคอตตอนนะคะใครที่รับตัวนี้พิมพ์ว่าอะไรดีนะ อ๋อยี่ห้อเขาอาริโซนาใครที่รับตัวนี้พิมพ์รายการที่6มาได้เลยนะ รายการที่6นะคะ ตัวต่อไปค่ะตัวต่อไปตัวนี้ค่ะ40 42ความยาว24เป็นผ้าโพลีค่ะเป็นแขนกุดนะคะ40 42ใส่ได้นะใครรับตัวนี้พิมพ์มาได้เลยเขียวนะคะพิมพ์ว่าเขียวนะคะ ตัวต่อไปค่ะไซส์เท่านาวใส่ได้38 40ใส่ได้ค่ะความยาว27นะคะตัวนี้เป็น EP ที่29ค่ะใครที่รับตัวนี้พิมพ์298นะคะ298สวยนะสวยนะตัวนี้298นะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้ค่ะ ใครที่รับนะรอบอกจะอยู่ที่ 42 44 ความยาว 27 ค่ะ เป็นผ้าเลยอนนะ ใครรับตัวนี้พิมพ์มาได้เลย2ขอโทษค่ะ ตัวนี้ใครรับตัวนี้พิมพ์มาได้เลย N29 นะ ตัวนี้ N29 ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวนี้สวยไม่มีเจ้าของนะคะ สภาพคือเทียบมือหนึ่งเลยคุณลูกค้า ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ ใครที่ชอบก็สามารถแคปมาได้เลยนะคะสำหรับ EP ที่ 59 นะเรามีเสื้อมาให้ชมเพียงเท่านี้อ้อเหลืออีกตัวหนึ่งนี่ตัวที่นาวใส่นะคะ 44 46 ใส่ได้นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้รอบอก 44 46 ใส่ได้นะ ใครที่ชอบตัวนี้ก็ F เสื้อแม่ค้ามาได้เลยนะคะ F เสื้อแม่ค้ามาได้เลยนะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะคะ นี่ผ้าเขาจะเป็นผ้าแบบประมาณเนี้ย ก็จะบางนิดนึงแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ ไม่ได้น่าเกลียด ใส่สบายมากเลยนะผ้านะ ใส่สบายมากเลย กระดุมจะมีเม็ดแรกนะคะ เม็ดแรกที่แบบว่ามันเริ่มแบบว่าจะเกือบจะหลุดอะแต่ว่า มันก็ไม่หลุดนะ มันยังติดอยู่ อาจจะต้องเย็บใหม่นะสำหรับคนที่อยากให้มันโอเคกว่านี้ก็เย็บเข้าไปใหม่นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้นะ ตัวที่นาวใส่นะ ก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะ ตัวนี้ก็คือเสื้อแม่ค้านะ 44 46 ใส่ได้ ของนาวเนี่ย 38 40 ก็ใส่ได้นะคุณลูกค้าดู มันจะเป็นผ้าแบบประมาณว่าเข้ากับเนื้อเราไปเลยอะเข้ากับผิวเขาเรียกว่าอะไร เรียบไปกับหุ่นเราอะค่ะ นะ ลูกค้าชอบตัวไหนนะคะ สามารถสั่งสินค้าได้เลยตามรหัสที่นาวให้ไปในคลิปนะคะ การสั่งสินค้านะคะ เดี๋ยวนาวจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ คุณลูกค้าชอบตัวไหนคลิกลิงก์เข้าไปบอกเป็นตัวเลขตัวนั้นได้เลยนะคะ เป็นรหัสสินค้าที่นาวแจ้งไว้ในคลิปนะคะ ก็จะมีติดต่อผ่านไลน์ติดต่อผ่าน Facebook นะคะ ติดต่อผ่านไลน์ติดต่อผ่าน Facebook เพจมะนาวแซ่บนะคะ คุณลูกค้าชอบตัวไหนนะคะ แจ้งมาได้เลยอ๋อคลิปเมื่อสักครู่คลิปก่อนหน้านี้นะก็ลืมแจ้งไปดิกรณีการส่งสินค้านะคะ ค่าส่งจะเริ่มต้นในกรณีที่คุณลูกค้าโอนเงิน ค่าส่งจะอยู่ที่ 40 บาทค่ะ ในกรณีเก็บปลายทางค่ะ ขออนุญาตเก็บเงินเริ่มต้นอยู่ที่ 50 บาทนะ ค่าส่งปลายทางอยู่ที่ 50 นะคุณลูกค้า ถ้ามีบวกเพิ่มก็อาจจะไม่เกินไม่กี่บาทนะ เดี๋ยวเราจะแจ้งคุณลูกค้าอีกทีหนึ่ง แต่ว่ากรณีเก็บปลายทางก็คือเริ่มต้นที่ 50 บาทนะคะ ลูกค้าคนไหน ลูกค้าท่านใดสนใจแบบไหนแจ้งมะนาวได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะ ขออนุญาตลาไปก่อน คุณลูกค้าอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มะนาวแซ่บด้วยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ